นะครับยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลเขต
ชุมชน กลุ่มสุขภาพปลอดไก่ค่ะ
กลุ่มสุขภาพ กลุ่มหนองระกำออมทรัพย์ครับกลุ่มพัฒนาคอการดา
กลุ่มรักแยกเจจะต้องช่วยกันนะคะประชาสัมพันธ์ค่ะ
มีการมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆไปนะครับถ้าเราเอาเข้าไปรับความรู้
กลุ่มสตรีนะกลุ่มสตรี มาด้วยนะคะ ขออนุญาตขึ้นไปเช็คบนเวทีอีกสักไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ว่าเพราะว่าเราใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะสวยงามนะคะ ได้เลยนะคะ
ดูขวาซ้ายให้ตรงครับ
เจ้าหน้าที่ ให้เร่งเดินทางเข้ามาเลยนะคะขณะนี้ใกล้พิธีเปิดแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เรียนเชิญค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญนายบวร อุดมศักดิ์นะคะในนามของคณะกรรมการ
คุณอยุธยา ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์ ประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์สอดคล้องกับการ สถานการณ์ต่างๆให้เป็นปัจจุบันทันเวลา เป็นเหตุให้ ประชากรประชาชน ขาดการเอาใจใส่ การละเลยการดูแลสุขภาพของตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคอันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตในประจำวัน เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดโรคเบาหวานความดันสูงความเครียดและอาการต่างๆ
ของเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานเบื้องต้น จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายหรือการสร้างเสริมสุขภาพที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางและเผยแพร่ ว่ามีส่วนสำคัญในการกระตุ้น และส่งเสริมให้บุคคลปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในการดูแลสุขภาพ หันมาสนใจใส่ใจสุขภาพของตนเองนาที่คุณ เป็นการน้อมพระราชปณิธานพระราชดำริ และเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่10ที่ทรงเป็นแบบอย่างในการดูแลพระวรกาย ส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกายให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ในความมุ่งมั่น และตั้งใจของคณะผู้ดำเนินงาน ที่แสดงเจตนารมณ์ในการส่งเสริม ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการทุกท่าน ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดโครงการในครั้งนี้ ให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการทุกปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ณ บัดนี้
เต้นให้สุดใจนะคะวันนี้
แล้วเด็กเราลูกขอเสียงเด็กๆหน่อยแล้ว
วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด
ด้านบนอย่าให้แพ้ด้านล่างนะคะด้านบนค่ะอย่าให้ขึ้นสูง
พกคืนจะหายมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปร
ย่ำสูงสูงค่ะ ย่ำแรงกว่านี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าระยะยังไม่พอให้ถอยไปค่ะ
ี
ดูพรีเซนเตอร์ด้านบนนะคะ ยังไม่แรงพอค่ะ ข้างบนยังไม่แรงนะคะ บิดให้สุดค่ะ
ลาลาลา
บิดไปค่ะ
ลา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 
ผู้ชายอย่าให้แพ้ผู้หญิงนะคะ
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบ
สูงค่ะ
ปั่นปั่นปั่นซ้าย
ด้านบนยังไม่สูงนะคะ
ขวาปั่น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 
แต่ว่าพื้นที่มันใช้ไม่พอ
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกัน สะบัดแขน ซ้าย ขวา บิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิดบิดบิดปั่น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 ลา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  โอ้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  ปั่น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